บ่น่าเชื่อเนาะว่าเฮาสิมาพ้อกัน คนตั้งว่าจักล้านพอปานว่ามีผู้มาสุข
และนั่นก็คือเหตุผลที่ฉันแต่งกับทรัฟเฟิลทีนี้ไม่ต้องพูดถึงมันอีกแล้วนะเข้าใจไหมฮะ
เราไม่ควรไปทำตัวขี้เสือกหัวควยหน้าหีแม่เย็ด
ระวังหน่อยชาวเดอร์เอสเบสโตสโฟรเนคาเลียนเต
เอสเบสโตโฟนมิคาคาลาอาลา
เจ้าพวกนี้เป็นพริกที่เผ็ดที่สุดเลยรู้หรือเปล่า เรียกว่ากินที่เต้นได้เลยล่ะ
อู้ผมอยากลองกินขอกินนะฮะขอกินได้ไหมอ่ะ
เราไม่ควรไปทำตัวขี้เสือกหัวควยหน้าหีแม่เย็ดอะไรเรื่องของชาวบ้านนึกออกไหม
การกับเครื่องปรุงที่ร้อนแรงแบบนี้ได้
เออมง
อย่าเด้อ
แต่มงฮะ
อะไรอีกกับชาวเดอร์
I hate
ไอ
หนูอย่าเข้าป่าอ้อยกับไอ้จำเรียน
ถ้าพริกพวกนั้นหลุดออกไปได้ ทั้งเมืองต้องถูกเผาแน่ๆเลย รีบไปจับมันแล้ว
แล้วมึงเป็นไร ฮะ ดูตบแม่งไอ้สัตว์
ขวาตัวที่เขาไปเป็นมะลิงกิงกองสะละน้องกองแกงมาลงมาแนงมาปะลงปองแปงงองแงงงองแงงในชีวิตเจอ
เขาไม่รอดแน่ๆเออเออโอ้
ประเทศไทยต้องชนะครับ
ขอโทษ เฮ้ยเธอเป็นปกติแล้วนี่นะฉันว่าคงปลอดภัยนะที่จะขยับเข้าไปแล้วก็
เราไม่ควรไปทำตัวขี้เสือกหัวควยหน้าหีแม่เย็ดอะไร
ไหม พริกพวกนั้นมันจะทำให้ท้องเธอร้อนเป็นไฟเราจึงต้องทำให้เธอเย็นลงจากภายในสู่ภายนอกฉันจึงต้องเชิญคนที่เย็นที่สุดมาจัดการกับเธอไม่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 ฉันบอกว่าคนที่เย็น
ร้อนเว้ยเฮียร้อน
เราไม่ควรไปทำตัวขี้เสือกหัวควยหน้าหีแม่เย็ดอะไร
What the fuck?